รีวิวกล่องจัดเก็บในตู้เย็น หลายคนน่าจะเคยประสบปัญหาตู้เย็นรกหาของไม่เจอผ่านไปแป๊บๆก็หมดอายุซะแล้วนี้เรามีตัวช่วยที่จะมาช่วยแยกหมวดหมู่ทำให้ตู้เย็นดูดีเป็นระเบียบจัดเก็บในตู้เย็นรุ่น
วัน กล่อง
Fresh Keeper ใช้เก็บเนื้อสัตว์ผักผลไม้ช่วยคงความสดใหม่ได้นานกว่า มีถาดช่วยสะเด็ดน้ำช่วยให้ผักผลไม้ไม่เน่าเสีย
มี
กล่องจัดเก็บในตู้เย็นด้ามจับตัวนี้เราเอาไว้ใส่พวกนมน้ำผลไม้กล่อง ดึงออกมาเลือกหยิบง่ายๆแค่นี้เลยจบๆกล่องจัดเก็บในตู้เย็นแบบวางซ้อนกันได้ มีขนมนมเนยเท่าไหร่เอามาใส่เข้าไปให้หมดประหยัดพื้นที่เพราะเขาออกแบบมาให้วางซ้อนกันได้ กล่องจัดเก็บช่องแบ่งสามช่องในตู้เย็น ตัวเนี้ยสามารถเก็บอาหารแช่แข็งเอาเข้าแช่ในช่องฟรีซได้เขาทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบสี่สิบถึงแปดสิบ
เพราะ
องศาเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะเขาใช้วัสดุพลาสติก
ไม่
food grade ไร้สารก่อมะเร็งนี้เราก็สามารถมีตู้เย็นที่น่าใช้ไร้กลิ่นได้ง่ายๆด้วยกล่องจัดเก็บในตู้เย็นยี่ห้อ
แค่นี้
KECH ยังมีกล่องจัดเก็บในตู้เย็นให้เลือกอีกหลายแบบใครสนใจพิกัดที่โฮมโปรเลยจ้าคราวหน้าจะเอาอะไรดีๆมาแชร์กันอีก
ไว้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ บาย